หมากอีหยังเบอร์รี่เบอร์รี่นี่แหละ
แบล็คเบอร์รี่
แต่ว่ามันคือยังเป็นหน่วยแดงอยู่
ตอนนี้มันยังเป็นเรดเบอร์รี่อยู่
รัด คักคัก ซิมมึงกันนะ
สมจ้า อยู่พี่อยู่พี่ โทรศัพท์อยู่พี่
ก็จอแม่งเนี่ย แจ๊บเด๋ เออ
ตาคอยตาคอย
เออ ตัวมันสม สมกับหมักลิ้มปิงอีก อืม
มาขอชิมนะ
อ่ะ ไปไปชิม โอ้ยเบิ่งหมากมัน โอ้ยตายตาย
มาอยากไปพี่ครับ
เก็ดข้างกระไต
อะไรนะ
หมากยังบุ อ่ะ เอ้ย ผสมดิ อืม
มันก็ยังกระเจี๊ยบนี่ไหม
เฮ้ยคอยคอยเคล็ดแขวเอ้ย